ไลฟ์อยู่ คุณตั้มเชิญค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญค่ะพี่ตั้มค่ะ เพราะว่ามันเสร็จรายการแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงของทนายตั้มนะคะที่ออกมา
โอเค ถ้างั้นออกไป
ชี้แจงเหตุการณ์ที่ หลังจากเปิดตัวบุคคลสำคัญนะคะ
งั้นไปฝั่งนู้นก็ได้ค่ะพี่ตั้มขออนุญาตนะคะ ไปด้านนู้นเลย ใต้ร่มไม้นั่นเลยค่ะ ใต้ร่มไม้นั่นก็ได้
ขออภัยทุกคนนะครับช้าเลย
ค่ะก็หลังจากที่เมื่อช่วงเช้า 9 โมงนะคะ ทนายตั้มเปิดตัวบุคคลสำคัญนั่นก็คือพี่ดายศนะคะพี่ชายของ พี่แตงโมนะคะที่มาร่วม กันตามหาความยุติธรรมให้น้องสาวนะคะหลังจากที่ยังคงคาใจสาเหตุการเสียชีวิตของคุณแตงโมอยู่ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปิดคดีหรือว่าสรุปคดีใดๆทั้งสิ้นนะคะตำรวจยังคงสอบปากคำ ทั้ง บุคคลที่อยู่บนเรือนะคะจนเมื่อวานเนี่ยก็คือสอบปากคำไปนานเกือบ9ชั่วโมงนะคะแต่ละคน พี่แบงค์เช็คเสียงหน่อยดิ หมายถึงโทรศัพท์อะไม่ได้เอามาให้เลย
น่าจะเว้นไม่ได้แล้ว
โอเค โอเคได้ยังได้ยังโอเคค่ะพี่ตั้มคะวันนี้ เห็นมีการออกมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการคลี่คลายคดีรวมไปถึงเกี่ยวกับนายพลคนหนึ่งที่มีการที่มีข้อมูลว่ามีการขายสำนวนอยากให้ชี้แจงเรื่องนี้ค่ะ
คือเกี่ยวกับนายพลคนนี้นะครับก็เอาสำนวนซึ่งเป็นความลับของการสืบสวนสอบสวนในคดีของน้องแตงโมนะครับออกไปเปิดเผยให้กับบุคคลภายนอกนะครับแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์เนี่ยเขาอาจจะไปให้ทางผู้ต้องหาก็ได้นะครับผมก็เลยต้องปรามไว้แล้วก็เดี๋ยวเรื่องนี้คงต้องให้ผบ.ตร.นะครับมีการลงมาตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นจริงที่ผมพูดนะครับก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงแน่นอน
มีหลักฐาน
เรื่องจริงนี่ครับก็มีหลักฐานนะครับก็มีคนออกมาพูดถึงเรื่องสำนวนการสอบสวนอยู่นะครับเขาจะนิมิตมาเองไม่ได้อยู่แล้วนะครับคือเอางี้เดี๋ยวพูดในนี้เลยว่าตอนแรกก็จะไลฟ์สดแล้วพูดนะครับคือ มันเป็นขบวนการยังไงรู้ไหมครับเรื่องนี้เนี่ยคือมีตำรวจนะครับพลตำรวจตรีนะครับเอาข้อมูลความลับเนี่ยออกมาให้กับบุคคลคนหนึ่งแล้วคนคนนั้นก็ออกมาตีคดีตีคดีนี่ทำยังไงนะครับก็มาแพมว่าตัวเองเนี่ยรู้นั่นรู้นี่นะครับแล้ว ให้ไปดู keyword คำเหล่านี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ามีการมาบอกว่า ก็ให้มาคุยกับผมนะมาคุยกับผม ให้มาคุยเรื่องอะไรเกี่ยวข้องอะไรนะครับหมายถึงพวกผู้ต้องหาเนี่ยก็คือพอถ้าผู้ต้องหาติดต่อไปนะครับก็เอาขายสำนวนสอบสวนให้นะครับแล้วก็เพื่อให้เขาเนี่ยนะครับรู้ว่าต้องถูกดำเนินคดีอะไรยังไงนะครับผมถึงบอกว่าไอ้พวกนี้มันเป็นขบวนการนะครับที่ซื้อขายสำนวนสอบสวนเอา มาเผยแพร่แล้วก็ไปข่มขู่ทางฝ่ายผู้ต้องหาเพื่อจะตีเงินนะครับ
ค่ะ
ตำรวจคนนี้
มีเป็นขบวนการเดิมๆไหมคะ
พี่ตั้มคะในพลนอหนูเนี่ยเชื่อมโยงกับการทำสำนวนคดีไหม
เอาเป็นว่าพลตำรวจตรีนอนหนูดีกว่านะครับไม่ต้องไปบอกว่าเขาคือใครเกี่ยวข้องไหมแต่คิดว่าพี่ๆสื่อมวลชนน่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับ
อ่า ค่ะ
ร่วมทำคดีด้วยไหมฮะดูแล้ว
ขอไม่บอกนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะจำกัดวงเกินไปนะครับถ้าจำกัดวงเกินไปเนี่ยเดี๋ยวก็จะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทได้นะครับ
ค่ะพี่คะหลังจากนี้เห็นว่าผู้บัญชาการภาคหนึ่งเนี่ยจะเรียกพี่เข้าไปสอบในฐานะพยานซึ่งมันอาจจะมีเรื่องนี้ด้วยเนี่ยเราพร้อมไหมคะพี่
อันนี้ข่าวมาจากไหนเอ่ยว่าจะสอบ
ล่าสุดอะค่ะเห็นว่าจะมีการเรียกสอบพี่เนี่ยเป็นพยานเพื่อที่เอาไปประกอบสำนวนคดีเนี่ย
ผู้บัญชาการภาคหนึ่ง ในเรื่องนี้
เอาจริงๆนะครับท่านผู้บัญชาการโทรมาหาผมด้วยตัวเองแล้วนะครับแล้วก็มีการนัดหมายกันแล้วแต่ตอนแรกนึกว่าจะเป็นความลับนะครับแต่ว่าสื่อมวลชนรู้แล้วก็ตามนั้นแหละครับ
ค่ะ
วันนี้เข้าไปวันนี้เลยไหมฮะหรือว่า
ไม่ครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ครับ
พรุ่ง นี้พร้อมกับพี่ชายของคุณแตงโมเลย
ใช่ครับ
แล้วประเด็นเบื้องต้นมีการรับเป็นทนายให้พี่ชายคุณแตงโมไหม
อืม
เรื่องนี้ยังไม่มีการรับเป็นทนายความนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมเนี่ยออกมา
คะ
ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมให้กับน้องแตงโมและพี่เขาเห็นด้วยเราจะออกมาร่วมกันนะครับ
อืมเมื่อ
ทีนี้
ไม่ได้ว่าในฐานะทนายความหรืออะไรนะครับในฐานะช่วยกันทำเพื่อน้องแตงโม
เช้าพี่เขา
เป็นที่
นะครับ
ถ้าเกิดว่าคุณแม่เขาไม่พอใจอะครับ
ปรึกษาอะไรแบบนี้ไหมคะ
ก็นั้นเรื่องของคุณแม่ครับเรื่องนี้ผมคิดว่าคงจะไม่ต้องขออนุญาตคุณแม่นะครับเพราะว่าอันนี้เราทำเพื่อน้องแล้วนะครับเราไม่ได้ทำเพื่อคุณแม่
หลักฐาน
นะครับผมแล้วก็ไม่ต้องขออนุญาตอะไรทั้งสิ้น
เขามีหลักฐานใหม่อะไรที่มาให้ทนาย
หลักฐานสำคัญที่ทนายตั้มออกมาต่อสู้ครั้งนี้ที่ยืนยันว่าจะต่อสู้ครั้งนี้ค่ะ
หมายถึงพี่ดายศใช่ไหม
ครับ
ที่พี่มีในมือที่พี่รู้เนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องอะไร
คือเมื่อวันก่อนนะครับที่ได้คุยกับทางพี่ดายศนะครับก็พอจะรู้อะไรมาแล้วแหละนะครับ เกี่ยวกับสำคัญเกี่ยวเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวคงจะต้องคุยกับเขาก่อนนะครับถ้าจะมาเปิดเผยกับสื่อหรือว่าจะให้สื่อถามเองดีที่สุด
อืม
นะครับ
ทางพี่ชายเนี่ยพบพิรุธเหรอคะ
พี่แล้วประเด็นที่แม่บอกว่าพี่ดายศเนี่ยไม่สามารถเป็นผู้เสียหายได้เนี่ย
พบพิรุธ พบพิรุธครับพบพิรุธเกี่ยวกับการทำสำนวนคดีนี้นะครับ
แต่ว่าไม่พบ
ที่แม่บอกอะว่าเขาไม่สามารถเป็นผู้เสียหายได้ตรงนี้เราจะดำเนินการในฐานะอะไรยังไงพี่
แล้วทำไมต้องไปจำกัดเขาว่าไม่ให้เขาเป็นผู้เสียหายครับคุณแม่นะอันนี้ต้องถามคุณแม่เลยเขาออกมาเรียกร้องเพื่อน้องนะคุณแม่ติดอะไรอยู่นะครับทำไมถึงไม่ให้คนอื่นเขาออกมาทำเพื่อลูกของคุณแม่เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับเอาในส่วนของคดีแพ่งนะตัวของคุณแม่มีสิทธิ์มากกว่านะครับแต่ในฐานะที่เป็นพี่ชายเขาก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยในสาเหตุการตายได้นะครับมีสิทธิ์ที่จะติดตามได้ นะครับ
ครับเหมือนรู้ว่าคุณแม่จะบอกว่าคุณดายศกับคุณแตงโมเนี่ยคนละพ่อกันแต่ตามจริงๆแล้วในข้อกฎหมายเนี่ยแม้ว่าคนละพ่อจะสามารถร้องเรียนอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับญาติยังได้เลยแต่นี่ถือว่าเป็นพี่ชายนะครับ
สิ่งที่พี่ชายคาใจในสำนวนเนี่ยค่ะเกี่ยวข้องกับ5คนเหตุการณ์บนเรือหรือหลังจากการหรือเป็นเหตุการณ์ในการช่วยเหลือค่ะ
พี่ตอนนี้นะครับจากที่คุยกันเนี่ยเขามีความสงสัยทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้การของทางคนบนเรือหรือว่าสภาพบาดแผลหรือจุดที่มีการตกนะครับแล้วก็แม้แต่ตัวเรือเองว่าตรงไหนกันแน่นะครับแล้วก็การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
แต่เขายังไม่มีข้อมูลใหม่หรือว่าหลักฐานใหม่อะไรที่มา
เขามีอะไรที่เขารู้อยู่แล้วแต่เพียงแต่เขาไม่เคยพูดออกสื่อเท่านั้นเองนะครับ
พรุ่งนี้ในการจะไปพบตำรวจจะเอาหลักฐานหรือข้อมูลตรงนี้ไปด้วยไหมคะ
เราคิดว่าเราจะไปในแนวว่า เรามีข้อสงสัยแล้วกันแล้วก็ให้ตำรวจเนี่ยนะครับมีการสืบสวนสอบสวนนะครับ
คาดหวังไหมครับ
น้ำหนักในทางรูปคดีไหมคะ
มีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับที่ผมยังไม่ได้บอกพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยนอกจากเราจะไปสอบถามตำรวจเพื่อคลายข้อสงสัยแล้วเดี๋ยวเราจะมีอย่างอื่นด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ๆนักข่าวจะได้รู้นะครับ
นัดหมายไว้ที่ไหนคะ
พรุ่งนี้ไปที่สภ.เมืองนนท์ตอนเช้า9 โมงอันนี้ไม่ได้นัดท่านผู้บัญชาการนะครับ
จะเอาข้อมูล
คาดหวังยังไงมั่งกับหลักฐานเด็ดหรือว่าอะไรที่เรามีตรงนี้ที่จะไปพบว่าตำรวจคนนี้เอาข้อมูลมาเปิดเผย
ความคาดหวังของเราตอนนี้นะครับมันคือจะคาดหวังกับเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็เห็นเขามาบอกว่ามัน บาดแผลน่าจะเกิดใบพัดมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไม่รู้ว่าเวลาเขาทดสอบนะเขาเอาใบพัดหมุนๆมาทดสอบตามสภาพความเป็นจริงไหมหรือว่าแค่เอาใบพัดที่อยู่นิ่งๆมาแล้วมาบอกว่าเข้ากับแผลได้นะครับถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะคาดหวังได้หรือเปล่าล่ะนะครับถ้าคาดหวังไม่ได้เราก็ต้องคาดหวังจากประชาชนที่ติดตามข่าวนี้แล้ว นะครับว่าประชาชนที่ติดตามข่าวนี้เนี่ยคิดว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย มันโอเคไหมมันตรงไปตรงมาหรือเปล่านะครับ
สมมติมีการแบบว่าพิสูจน์หลักฐานอะไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะแล้วรูปคดีออกมาเนี่ยมันเป็นคนละอย่างกับที่อาทิตย์ที่แล้วที่ออกมาการที่แม่ให้อภัยตอนนี้ค่ะมันมีผลกับทางรูปคดียังไง
มีผลเยอะเลยครับการที่คุณแม่ให้อภัยนะครับมันก็มีผลให้ทาง น้ำหนักคดีเนี่ยมันลดน้อยลงไปเยอะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มีการขึ้นศาลทุกอย่างที่แม่กระทำนะครับจะต้องไปใช้เป็นพยานหลักฐานของทางฝ่ายจำเลยในชั้นศาลได้นะครับ
ทนายตั้มมองว่าจนถึงณขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มแบบนี้ตำรวจเหมือนดึงประวิงเวลาหรือหลักฐานไม่พอหรืออะไรไหมคะในมุมของนักกฎหมายที่มองเรื่องนี้
เราไม่รู้ว่าในสำนวนสอบสวนนะครับว่ามันจะมีขนาดไหนยังไงนะครับแต่ว่า เดี๋ยวรอให้พรุ่งนี้ให้ทางพี่ชายของน้องแตงโมเนี่ยนะครับพี่ดายศเนี่ยได้ไปคุยกับเจ้าที่ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเราค่อยออกมาคุยกันอีกทีนึงว่า มันมีการประวิงไหมนะครับหลักฐานมันพอที่จะแจ้งข้อหาใครแล้วไม่แจ้งหรือเปล่านะครับ
ที่ตอนนี้พี่ดายศเขากังวลเรื่องอะไรมากที่สุด
ตอนนี้เหรอครับ
อืม
เขาก็กังวลเรื่องแม่อย่างเดียวนะครับกังวลเรื่องแม่ว่าไม่รู้ว่าจะยังไงเพราะปกติเขาก็น่าจะเชื่อแม่แล้วก็ตามแม่นะครับ
อืม อืม
แล้วจริงๆแล้ววันนี้เขาต้องไปกับแม่ด้วยนะเห็นแม่มีนัด2รายการ
อืม
นะครับแล้วก็ผมไม่รู้ว่าหลังจากที่ผมเปิดตัวไปแล้วเนี่ยนะครับพี่ดายศจะโดนแรงกดดันแค่ไหนนะครับ
อืม อืมพี่เห็นว่าคุณแม่เองเนี่ยให้ข่าวบอกว่าเดี๋ยวจะไปคุยกับพี่ดายศเพราะว่าไม่อยากให้คดีเนี่ยมันสับสนพี่กลัวว่าพี่ดายศจะเปลี่ยนใจไหมอะคะหลังจากที่เข้ามาพูดคุยกับพี่ไปแล้ว
ผมได้ถามย้ำหลายครั้งนะครับตอนที่เจอกันเนี่ยว่าถ้าเกิดว่ามีแรงกดดันมาเนี่ย พี่ดายศจะยังไงจะทนไหวไหมเขาบอกว่า คือรอบเนี้ยนะครับเขาเห็นแม่เขาทำแบบนี้แล้วเขาก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะครับ
อืม
เขาขอทำเพื่อน้องสาวเป็นครั้งสุดท้าย
อืม
นะครับ
นั่นดูเหมือนว่าพี่ดายศเองก็ไม่พอใจในสิ่งที่คุณแม่กระทำอยู่ถูกไหมครับ
ใช่ครับเขาก็รู้สึกไม่ดีแต่ว่าเขาก็ไม่อยากจะให้ทัวร์ไปลงแม่เขาก็เป็นแม่ของเขานะครับเขาก็รู้สึกไม่ดีแต่ว่า
อืม
คือเวลาให้สัมภาษณ์อะไรเขาก็อยากจะหลีกเลี่ยงเรื่องพวกนี้นะครับเราก็เลยบอกว่างั้นเรื่องเงินเนี่ยเราไม่ต้องไปพูดถึงแล้วนะครับเรามาโฟกัสในเรื่องของ การเสียชีวิตของน้องดีกว่านะครับ
เห็นทนายบอกว่ามีข้อมูลว่ามีชายบนเรือชอบมีพฤติกรรมหยอดยา อันนี้เราได้ข้อมูลมายังไง แล้วมันมีผลกับคดีไหมครับ
คือต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่เคยพูดนะว่าเป็นผู้ชายในเรือนะครับผมบอกว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีน้องแตงโมนะครับเคยไปเที่ยวเนี่ยสมัยหนุ่มๆนะครับมีเพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยมาแฉนะครับว่าเวลาไปเที่ยวเนี่ยชอบหยอดยานะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าเขาคือใครนะครับ
อ่า
เป็นคนใกล้
มันมีผลกับคดีไหมครับ
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าในขวดไวน์หรือว่าแก้วน้ำมันมีสารอะไรเจือปนมันก็คงมีผลเยอะครับ
ยังไม่ได้ระบุว่าเป็นคนบนเรือใช่ไหมครับ
ระบุไม่ได้ครับ
เห็นมีรายงานว่าเมื่อวานที่เจ้าหน้าที่งมหาวัตถุบางอย่างอะค่ะมันมีรายงานว่าคนในเรือโยนทิ้งขณะเกิดเหตุแบบนี้มันส่อเจตนาอะไรหรือเปล่าคะในทางกฎหมาย
ส่อเจตนาอะไรนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมไปกับพี่ดายศเดี๋ยวทุกคนจะได้รู้เลยครับว่าเราจะไปทำอะไรกันบ้าง นะครับ
พี่ตั้มได้ข้อมูลเรื่องโรงแรมหรือเปล่าครับ
เรื่องโรงแรมเนี่ยพันตำรวจโทสันทนะใช่ไหมท่านเป็นคนพูดนะครับคือผมก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงเรื่องนี้มันจะจริงหรือไม่จริงยังไงนะครับแต่ว่า ผมก็ไม่อยากให้ตำรวจตัดประเด็นอะไรออกไปเพราะว่าพันตำรวจโทสันทนะเนี่ยเขาก็ มีข้อมูลของเขานะครับ โอเคนะร้อนแล้ว
ขอบคุณค่ะ
พี่ตั้มแต่ว่าพรุ่งนี้คือมีเซอร์ไพรส์ใช่ไหม9 โมง
เอาถ่ายรูป
มีเซอร์ไพรส์ใช่ไหม9 โมงใช่ไหม
อย่าไปบอกเซอร์ไพรส์เดี๋ยวดูข่าวเวอร์เกินไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูแล้วกัน กับใครอ่ะ
ไม่แล้วไอ้ที่แก้วไวน์ที่โยน
ค่ะก็เป็นเสียงสัมภาษณ์จากทนายตั้มนะคะหลังจากที่ เมื่อวานนะคะทางด้านของทนายบอกว่าจะเปิดตัวบุคคลสำคัญนะคะที่จะมีส่วนร่วมมาไขปริศนีไข คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมร่วมกันนะคะ ซึ่งเมื่อเช้านี้นะคะก็เปิดเผยมาแล้วเป็นพี่ดายศนะคะ เป็นพี่ชายของคุณแตงโมที่คนละพ่อกันนะคะ ก็ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ดายศจะเป็นคนแรกๆเลยนะคะที่มาถึงบริเวณท่าเรือหลังจากที่ทราบข่าวว่าน้องสาวของตัวเองตกเรือนะคะ ที่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา คือพี่ดายศเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะคะ โดยในใจความสำคัญในโพสต์ที่ทนายตั้มได้เปิดเผยไปในช่วงเวลา 9 โมงนะคะ บอกว่า ถึงแม้แม่ของน้องแตงโมจะไม่ติดใจสาเหตุการตายของลูกสาวแล้ว แต่วันนี้พี่ดายศซึ่งเป็นพี่ชายของน้องแตงโมและเป็นผู้เสียหายคนหนึ่งทนไม่ไหว ขอร่วมตามหาความจริงกับผม เพื่อหาสาเหตุการตายของน้องสาว โดยในวันพรุ่งนี้เวลา 9 โมงนะคะ ผมกับพี่ดายศจะเข้าไปพบตำรวจ เพื่อสอบถามความคืบหน้าของคดีและสอบถึงประเด็นที่ยังสงสัย พี่ดายศบอกกับผมว่าผมไม่สนใจเรื่องเงิน ผมขอทำเพื่อน้องเป็นครั้งสุดท้าย เราจะสู้ไปด้วยกัน อันนี้เป็นโพสต์ของทนายตั้มนะคะ ที่โพสต์รูปซึ่งกำลังคุยกับพี่ดายศนะคะ ที่เป็นพี่ชายของคุณแตงโมนะคะ โดยในวันพรุ่งนี้ค่ะ อาจจะมีนัยยะสำคัญนะคะ เพราะว่าทนายตั้มเปิดเผยเองว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการเข้าไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อถามถึงเรื่องของคดีนะคะ กับพี่ชายของคุณแตงโมที่สภ.เมืองนนทบุรีด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนที่มี พลตำรวจ นอหนูนะคะ พลตำรวจตรีนอหนู ขายข้อมูลให้กับบุคคลนอก แล้วอาจจะมีผลกับคดีหรือเปล่าหรืออย่างไร หรือส่งผลทำให้ฝ่ายตรงข้าม รู้ความเคลื่อนไหวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้ต้องรอความชัดเจน จากทนายตั้มอีกครั้งหนึ่ง โดยทาง ตำรวจนะคะ วันนี้ก็จะมีการแถลงข่าวนะคะว่า วันนี้ความคืบหน้าของคดีจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โดยทางข่าวสดของเราก็เกาะติดสถานการณ์อยู่นะคะ กำหนดการเบื้องต้นเนี่ยจริงๆแล้วจะมีแถลงข่าวในช่วงเวลา 2 โมงนะคะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะกำลังเตรียมความพร้อมอยู่นะคะ ในการแถลงข่าวความคืบหน้าของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ เดี๋ยวเราจะ ติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วก็มีความเคลื่อนไหวอะไรเราก็จะรีบรายงานมาให้คุณผู้ชมชมอยู่ต่อเนื่องเลยนะคะ โดยในวันนี้เราก็เดี๋ยวจะตัดไลฟ์ก่อนเพื่อให้คุณผู้ชมได้ไปชมไลฟ์สด การแถลงข่าวความคืบหน้าของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ที่หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาได้เรียกบุคคลบนเรือนะคะ ทั้ง ไฮโซปอ คุณจ๊อบ คุณกติกนะคะ มาสอบปากคำซึ่งมีรายงานค่ะว่าคุณแซนก็สอบปากคำไปด้วย แต่ว่าเรายังไม่พบเห็นภาพนะคะ ก็หลักๆเนี่ยเป็นการสอบปากคำบุคคลที่อยู่บนเรือนานถึง 9 ชั่วโมงนะคะ ลงมาอีกทีก็คือเกือบเที่ยงคืนแล้วนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้า วันนี้ก็น่าจะมีความชัดเจนเรื่องของคดีมากขึ้นนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะเราก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่นะคะ ซึ่งถ้าหากว่า มีความเคลื่อนไหวใดๆนะคะเราก็จะรายงานสดกลับไปให้คุณผู้ชมชมอีกครั้งหนึ่งนะคะให้คุณผู้ชมไปติดตามการรายงานนะคะของทางพี่นักข่าวนะคะที่กำลังเกาะติดสถานการณ์อยู่ว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีความเคลื่อนไหวทางคดียังไงบ้างสำหรับวันนี้นะคะถ้าหากมีความเคลื่อนไหวเราจะมีการรายงานสดกลับไปให้คุณผู้ชมชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ